สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสัปเหร่อครัวแตกนะคะ มีแต่คนบอกว่า ให้อัปเดตป่าข้าวโพดให้ดูหน่อยนะคะ นี่ โมจะพาไปดูป่าข้าวโพด นี่ เหลือแต่ตอ อัน ตาแกบอกว่าไผละพาบอกให้มาปลูกอัน ข้าวโพดหน้าฝน เนี่ยนะ เนี่ยช่วงเนี่ยตรงเนี้ย น้ำขัง น้ำท่วมข้าวโพดหมดเลย นี่นี่นี่ เหลือแต่ตอ แล้วคราวนี้ หนอน เอฟ ซี ทั้งหนอนทั้งแมลง หนอนเยอะมาก มันกินอ่า กินยอด กัดยอดมันนะคะ คราวนี้อ่านู่นนะคะ ข้างบ้านที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเยอะๆน่ะ เขาก็เลยมาขอซื้อต้นมัน เขาให้เนี่ยหมดป่าเนี่ย ทั้งอันข้าวโพดข้าวเหนียวตรงนู้นด้วย เขาให้สี่ร้อยบาทนะคะ ยายก็เลยขายไป เพราะว่าถ้าเอาฝักมันมาขายเนี่ย ก็คงจะได้ไม่ถึงหรอก เพราะว่าหนอน หนอนมันกินหมด หนอนมีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เอฟ ซี เดี๋ยวรอนี่ รออ่าเกี่ยวข้าวเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะลอง ปลูกใหม่ ใครที่อ่ามียาฉีดแมง ฉีดอ่าหนอน อะไรแบบเนี้ย แนะนำ <coughs> นี่นะคะ นี่ แล้วก็กลายเป็นที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายไปแล้ว <laughs> ให้งัวมันมาขี้ใส่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้ไถ กบ ไปเลย ข้าวโพดเรารอบหน้าจะได้งามๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้านะคะ อากาศคือดีมาก จะพาไปดูข้าวข้างบ้าน ล้มหมดแล้ว นู่น ล้มแหว่งตรงนู้นหน่อยนึง แล้วก็ตรงนู้นอีกหน่อยนึง นู่น ตรงนู้นนู่นไกลๆนู่น ล้มเยอะมาก วันที่อ่ะพายุเข้าเมื่อสองสามวันก่อน โอ้ลมแรงมาก แล้วเขาบอกว่าอีสานตอนใต้เนี่ยก็จะมีพายุเข้าอีก วันที่ยี่สิบแปดหรือเปล่า เห็นตาดมบอกเมื่อคืน นี่นะคะ ยังไม่มีใครตื่นเลย เดี๋ยวเราจะพาไปดู โรงรถอีก เอ๊ะ มันคือดอกอะไรอ่ะ <laughs> นี่นะคะ สาเหตุที่จะทำโรงจอดรถข้างหลัง ทำที่ไว้จอดรถข้างหลังก็เพราะว่า ดูสิ รถไม่พอกันจอด แต่ของพ่อก็ได้เสียบเข้าไปข้างใน <laughs> ของแม่ก็เสียบตรงนี้ นี่เราสั่งสันไทยมาเมื่อวานนะคะ เขาก็มาส่งเมื่อวานเลย เราได้สันไทยมาแล้ว ใกล้แล้วค่ะ นี่ รถสปเข้าได้อยู่นะคะ ที่ใครบอกว่าเข้าไม่ได้หรอก ต่ำ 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 มดว่ามันก็ไม่ต่ำนะ เนี่ย ก็คือ บ้านมันก็สูงเนี่ย มองอย่างเงี้ยมันต่ำ มองในกล้องอะมันต่ำ แต่ว่า อ๋อ เขาก่อตรงนั้นปิดด้วย นี่ อ๋อมีรูให้ออกตรงนี้ด้วยนะ หรือว่าเขายังไม่ได้ก่อ หรือว่าเขาให้เอาไว้ทางนี้ อืม ทำไปเรื่อยๆ ต่อไปเรื่อยๆนู่น เดี๋ยวก็จะไปสุดอีกทีนู่นเลยคอกหมู <laughs> ต่อออกไป ต่อออกไปอีก อ้าว อันนี้เราต้องเจาะรูให้น้ำมันออกไหมเนี่ย ฝนตกแล้วน้ำมันขังข้างในด้วย ใช่ไหม เขาฉาบแล้วเขาจะเจาะรูออกให้เราใช่ไหม นี่ น้ำมันขัง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอา อ่า ปลูกข้างหลังนี่แหละ ตาบอกว่าข้างหน้ามันเป็นดินเหนียว ข้างหลังเนี่ยมันจะงามกว่า เดี๋ยวเราก็จะไถแล้วก็เอา เราจะไม่ทำเหมือนรอบที่แล้วแล้ว เราจะยกร่องขึ้นแล้วเราก็จะเอาเม็ดหยอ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 ดทำเหมือนสอบอลน่ะ มันยุ่งยาก เราไปเพาะเอาไปไหนก็ต้องไปแกะออก คือสิบ่ได้กินง่ายดอก อืม หรือว่าใครมีอะไรแนะนำที่มันปลูกแล้วดีกว่าข้าวโพดก็ได้นะคะ ส่งเม็ดมาให้ด้วย <laughs> แล้วก็ยาฆ่าหนอนยาฆ่าแมลงด้วยนะคะ ไม่งั้นตายค่ะ กินไม่ได้เหมือนเดิม ไม่มีใครตื่นเลย ไม่รู้จะคุยกับใคร คุยคนเดียว เขาก็จะว่าบ้าไปแล้วคุยคนเดียว นู่นบ้านหลังนู้น ขึ้นโครงก่อนเราอีก ขึ้นโครงก่อนอัน อันข้างหลังอีก เขายังไม่เสร็จเลย เขายังไม่มาทำ เจ็ดนาทีแล้ว เอฟ ซี <laughs> เหลืออีกหนึ่งนาที ห่างอยู่นะคะ ต้นมะพร้าวเรา เอฟ ซี บอกว่าให้ดึงใช่ไหม เอาเชือกมัดแล้วก็ดึงไป เดี๋ยวจะเอาเชือกมัดแล้วก็จะไปดึงกับต้นนั้น ดึงแค่สามสี่เหรอ สี่ต้น ดึงแค่สี่ต้น ใช่ สี่ต้น เอ้ย เพิ่งจมไปวันนั้นแบบว่ามะละกอไม่มีดอกไม่มีอะไร นี่ ดอกออกแล้ว เอาบอกปลูกบักฮุ่งนี่ก็ต้องจมเอาบ่ ต้องจมว่ามันไม่มีดอกไม่มีหน่วย มันถึงจะออกดอกให้เราเหรอ โอ้ยไม่มีใครมาเก็บทับทิมกินอ่ะ สุกเน่าสุกจนแตกหมดแล้วอ่ะ ดูสิ โอ้ยเสียดายจัง แต่ทำไมในมันเล็กแท้ ปลูกทุกอย่างนะคะ แต่ไม่กิน ปลูกอย่างเดียว อันบักซีดาอันนาเฮียนน่ะก็ปลูก ปลูก แต่ก็บ่ บ่มีผู้ใดกินคือกัน <laughs> นี่สองลูกเลย ดูสิจนมันแตกแล้ว แต่ว่าข้างในมันยังกินได้อยู่นะไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปอาบน้ำทำกับข้าว จะได้ไปทำรถกันต่อนะคะ บ๊ายบาย